วันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้ก็มาดูยอดขายเครื่อง PlayStation 5 ในญี่ปุ่นกันหน่อยนะครับ ที่มันอาจจะเป็นสัญญาณที่ไม่สู้ดีกับเครื่องเกมตัวนี้ที่ลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วง 2 สัปดาห์ติดต่อกันกับเดือนมีนาคมนี้นะครับ เพราะจากตัวเลขที่ในช่วงต้นเดือนที่ยอดขายตัวเครื่อง PS5 นั้น ก็เรียกว่าแตะเกือบระดับ 80,000 เครื่องนะครับ แล้วก็ลดลงมาเหลือ 64,000 แล้วก็ 40,000 เครื่อง กับช่วงสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนมีนาคมนะครับ และจำนวนยอดขายเครื่อง PlayStation 5 เหล่านี้ก็คงรวมเกมเมอร์ชาวต่างชาติ ที่ได้ไปท่องเที่ยวแล้วหิ้วกลับมาด้วย โดยเฉพาะเกมเมอร์ชาวไทยนะครับ แต่มันก็ไม่ได้มีจำนวนที่มากพอจะกระตุ้นให้ยอดขาย กลับขึ้นมาเบียดชนะ Nintendo Switch เหมือนช่วงสัปดาห์แรกๆ ตั้งแต่ช่วงต้นกุมภาพันธ์มาได้หลายสัปดาห์ แต่สิ่งหนึ่งที่ช่วยทำให้ยอดขายเครื่อง PlayStation 5 ในสัปดาห์เหล่านั้น แรงทะลุประหลอดแตก จน Nintendo นั้นก็งงงวยมาเกือบเดือนเลยนะครับ ที่นอกจากตัวเครื่องเกม PS5 ที่ไหลเข้ามาทะลักในประเทศญี่ปุ่น ตั้งแต่ท่านประธานจิมประกาศสภาวะขาดแคลนเครื่องเกมรุ่นนี้ได้จบลงแล้ว ในตัวงาน CES 2023 ที่ผ่านมา นั่นก็คือตัวซอฟต์แวร์ตัวเกมนั่นเอง ที่มุมมองของผมได้มองไว้นะครับ ว่ามันทำให้ Sony ได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง กับตลาดตัวเกมระดับแม่เหล็ก Triple A ที่เป็นเกมแบบมัลติแพลตฟอร์ม หรือลงมีให้เล่นแบบทุกเครื่อง แต่หากเครื่องเกมตัวใดได้คว้าสิทธิ์ในการทำให้เกมเหล่านั้น พร้อมเล่นได้ก่อนนะครับ มันก็พร้อมที่จะช่วยกระตุ้นยอดขายเครื่องเกมคอนโซลได้มากขึ้นเช่นกัน ดังเช่นตัวเกม Hogwarts Legacy ที่ลงให้กับเครื่อง PlayStation 5 แต่มันก็ไร้เงาบนเครื่อง Nintendo Switch ในเวลานั้น เพราะหากเรามาดูยอดขายแบบชนิดแผ่นของตัวเกม Hogwarts Legacy บนเครื่อง PS5 นั้นนะครับ ตอนนี้ก็ทะลุระดับ 160,000 แผ่นไปแล้วนะครับ และก็คาดว่าตัวเลขก็คงจะไม่ได้กระเตื้องมากไปกว่านี้สักเท่าไหร่แล้วกับในอนาคต ซึ่งสิ่งนี้แหละครับ ที่มันเป็นแรงเสริมที่ทำให้เครื่อง PlayStation 5 ขายดิบขายดีได้เหมือนกัน ในภาพรวมของตลาดทั้งโลกด้วยนะครับ แต่เมื่อตัวกระแสเกมแม่เหล็กนี้เริ่มซาลง มันก็ดูทรงเหมือนเครื่อง PS5 ในประเทศญี่ปุ่น ก็ได้มีตัวยอดขายที่ลดลง จนเครื่อง Nintendo Switch แซงกลับมาชนะได้ และตัวรูปแบบการตลาดแบบนี้นะครับ ผมก็คาดว่าเหมือน Sony ได้วางหมากไว้แล้วนะครับ เพราะอย่าลืมว่าหลังจาก Hogwarts Legacy เริ่มที่จะมีกระแสซาลง ก็ยังมีตัวเกม Resident Evil ภาคที่ 4 Remake ที่เตรียมจ่อคิวไว้แล้ว เพราะก็ต้องบอกเพื่อนๆ ว่าตัวเกม Resident Evil ภาคที่ 4 Remake นี้ มันก็สามารถนำมารีเมคบนตัวเครื่อง Nintendo Switch ได้เช่นกันนะครับ แต่ตัวเกมนี้ก็กลับไร้เงาบนแพลตฟอร์มของทางปู่นินอีก และปล่อยให้ PlayStation 5 กวาดยอดขายแบบแผ่นในช่วงสัปดาห์แรก ไปทั้งตัวเครื่อง PS4 และก็ PS5 ในประเทศญี่ปุ่นถึง 160,000 แผ่นไปแล้วนะครับ ส่วนในตลาดโลกก็เห็นแวบๆว่าตัวเกมนี้ก็มียอดขายทะลุ 2 ล้านไปแล้วนะครับ และถ้าหากมันสามารถทำให้ยอดขายเครื่อง PlayStation 5 กลับมาแรงแซงชนะปูนินได้อีกครั้ง ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ มันก็เหมือนเป็นการตอกย้ำว่าแผนการตลาดที่จะดึงเกมจากค่าย Third Party ให้ได้เล่นก่อนใครบนเครื่องเล่นเกม PlayStation ก็ยังคงใช้ได้ผลกับตลาดเกมคอนโซลอยู่นั่นเอง อีกไม่กี่วันนี้นะครับ ตัวยอดขายสรุปเครื่อง PS5 ก็จะออกมาแล้วนะครับ แล้วก็มารอดูกันว่าตัวเครื่อง PlayStation 5 จะได้กลับมายืนหนึ่งที่มียอดขายแซง Nintendo Switch ได้ไหม แต่มันก็ดูไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะครับ เพราะทาง Nintendo Switch นั้นออกมาสู่ตลาดนานโขแล้ว แต่ก็ขอเอาสักหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ